สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเรา
โฮงานมาฮาก่อน
กับช่วง Regency
รีเจนซี่
วันนี้กลับมาอีกครั้งค่ะกับการ React วันนี้เราจะมา React วง
ไอ
น้อง comeback มารอบนี้ปล่อยเพลงในชื่อว่า I am โอเคค่ะเพิ่งปล่อยมาสดๆร้อนๆเลย
Yeah เหมือนเราเพิ่งจะ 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 react ไปเนาะวงนี้
React ใช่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  โอเค
โอเค
เรามาเริ่มกันเลยค่ะกับเพลง I am
Let's go
I am I am
ว้าว
หุยเปิดที่สนามบิน
โอ้รู้เลยนะว่า
โอ้โห
หุย
ใคร
โอ้โห
สวยมาก
สวย
เออ
ตาเฉี่ยวลุกคุณหนู
หน้าแบบฟ้าประทาน
จริง
ฉันชอบน้องคนผมแดงมากเลยอ่ะ ว้าวมาในชุด maid ปะชุดนี้เขาเรียกชุด maid ปะ
น่าจะ
อืม
สวยเวอร์
โอ้ย
โอ้โห
หืมเซ็กซี่
แล้ว visual ทั้งวง
ใช่ โอ
ก็เต้นบ้นปีกเครื่องบินไปเลยสับๆจริง
ย โอ้โห โคตรเลิศ
นี่เป็นไง
อุ้ย
เลิศค่ะ
สับสุด โอ้โห
โหชมวิว
โอ้
โอ้ยเท่มาก
ยเฮ้ย สุดยอด
เท่มาก
เก่งมาก
อุ้ย
โอ
โอ้โห้
ย
เฮ้ย
เหมือนในอนิเมะเหมือนในเกมอ่ะ
จริงเหมือนโดดจริงเลยเหมือนไม่ผ่าน
โอ้
4G เอาดีๆ
CG
CG ฉันพูดอะไรผิดอ่ะ
เออโอ้โห
เออ
ก็จุ๊บถ้วยรางวัลไปเลยจ้ะ
อุ้ยน่ารักจัง
ตาโตตาแป๋วแหววเลย
อืม
แล้วแป๋วแหววทุกคนเลยนะ
หูยชอบสีผม
เขาเป็น visual ทั้งวงเลยอ่ะ อ๋อ อุ้ยมีแบบว่าเต้นแบบว่า
เออ
slow กลับด้วยเลิศ
หูก็เล่นชิงช้าบนอากาศไปเลยสิคะ
สวยมากให้ตายเถอะ
ว้าว อุ้ยฉันชอบชุดว่ะ
อืม
มาในลุคนี้คือแบบหูทั้ง dark ทั้งปังอ่ะเอาดีๆ
เท่
เออ
เอ้ยสงกรานต์นี้ฉันว่าต้องมีคนเอาไปเต้นแน่ๆเลยใช่
ท่านี้เหรอ
อาจจะสงกรานต์เนี่ยจะได้แบบเจอทีมแบบพี่ๆคนปังๆอะไรเงี้ยเอามา เต้น cover
ชุดกัปตันปะ
โอ
เออ้
สวยมาก
จริงสวยมาก
โอ้
ไม่มีที่ติเลย
ย ชอบจังใส่เนคไทอะผูกเนคไทอะโคตรเท่อะ
เก็บตันไง
ดูดิ โห
แล้วแสงไฟคือเลิศอะ
เอออันเนี้ยรันเวย์ของจริงนะเพราะว่าอยู่ตรงสนามบินด้วย
เออ ใช่
รันเวย์ของจริงค่ะ
รันเวย์ที่แปลว่ารันเวย์อะค่ะ
เออ รันเวย์ของจริงค่ะ เอออู้แล้วก็ชอบมาก
แล้วท่าเต้นเขาดูแบบเต้นตามได้นะ
เออเป็นความแบบจริตมืออะ
เออ อุ๊ย ฉันว่ามาแน่สงกรานต์นี้ฉันต้องเห็นทีมใดทีมหนึ่ง
เอ้ย เลิ
cover แน่ๆ
ศ I am
I am ไหนเป็นไง ฉันว่าซีนเปิดตัวก็ปังนะ
ซีนเปิดก็ปังซีนปิดก็ปัง
แบบเต้นเต้นอยู่แล้วก็มี
เครื่องบิน
เครื่องบินพัดมาชุดก็ปังชุดอุ้ยฉันชอบว่ะชุดดูแบบ bad bad look bad bad ดิ
แต่แบบชุดที่แบบเห็นเด่นๆเลยนะก็จะมีชุดสีขาวกับสีดำแล้วก็เป็นชุดที่แบบใส่เนคไทกันอะ
อืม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  อืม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 
โอ้โห
โห ชุดเน็กไทคือโอ้โหที่สุด
ชุดกางเกงหนังก็เลิศนะ
โอ้แล้วรู้สึกว่าเวลาเขาเปลี่ยนชุดอะ character เขาอะไรอย่างเงี้ยสายตรง
อืมอืมอืม
เนี่ยชุดเนี้ย
สายตาก็คือแบบเปลี่ยนไปตามชุดเปลี่ยนไปตาม
อืม
character ของเพล่งแม้จะยังไม่รู้ความหมายแน่ชัดว่า
ใช เออ
<laughs> หมายความอะไร
คืออะไรใช่เพราะเปิดซ้ำไม่ได้
เพราะว่าจะไม่ได้แต่สัมผัส
<laughs> เออ
ได้ถึงกลิ่นความปัง
ใช่
อืม
แล้วท่าเต้นก็คือ ดูเต้นง่ายดูเต้นตามได้แล้วก็
ดูเต้นง่าย ดู ดูมีความเป็นไอบุ
เออ
ดูแบบ
อันเด
อย่างเงี้ยแบบท่ามือมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วคือเซอร์ไพรส์ที่สุดก็คือกระโดดลงมาจากเครื่องบิน
ใช่
แล้วกระโดดก็คือแบบเหมือนกระโดดจริง
น้องน้องกระโดดมาแล้วน้องม้วนอีกหนึ่งตลบสองตลบกูงงเลยจังหวะนั้นอะ
เออ จริง
แต่ว่าเหมือนแบบเหมือนจริงมาก
หรือแบบอาจจะตัดต่อใส่ตัวแบบ AI เข้าไปอันนี้เราก็ไม่รู้แต่ว่า
โอ้ อยากเห็นเบื้องหลัง
แบบ
จังหวะกระโดดอะเนาะเออ
เห็นแล้วเซอร์ไพรส์เหมือนกันใช่ใช่
ถือว่าทำออกมาได้ดีมากเลยนะ
อืม
MV อะ
โอ้โหได้ดูดิเต้นแบบย้อนอะย้อนท่าเออเต้นย้อนท่าสวยมาก
อย่างเงี้ยเออ ฉันว่าพี่กระเทยต้องชอบ
ใช
นี่หนูชอ่บฉากเนี้ย
ฉากบนชิงช้าใช่ไหม
ชิงช้า
ใช่
อยู่บนอากาศอะนะ
อ่า
เออแล้วก็มีเครื่องบิน
ก็ระดับตัวแม่จะมาเล่นชิงช้าเหมือนคนอื่นไม่ได้ค่ะจะต้องอยู่บนอากาศเท่านั้น
อืม ใช่ อืมหืมก็ขึ้นบิลบอร์ดไปเลยสิคะ
เออคือมีบอร์ดไปเลยสับๆเนี่ยแล้วก็มีความแบบว่าได้โล่รางวัลอะไรด้วยอันนี้ฉันว่าเขาน่าจะมองเห็นอนาคตว่าตัวเองอ่ะจะได้แบบรางวัลแหละเออ
อืม อืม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  อืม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 
ว้าว
ก็ความปังมันส่งกลิ่นขนาดนี้
โหแล้ว
อืม
อ่ะใครที่เต้น cover อยู่ก็รีบๆนะคะ จะสงกรานต์แล้ว
ต้องฝึกแล้ว
<laughs> ต้องฝึกแล้ว
ไม่เพราะว่าเพลงก่อนให้มาเต้นกับพลุไง
อ่า ให้มาเต้นกับภู
เพลงนี้เขาก็เลยขยับมาว่าขอให้มาเต้นเครื่องบินนะจ๊ะ
เอออุ้ย
อ่ะพี่กระเทยเตรียมไปเลยสุวรรณภูมิ
ฉันชอบพี่ ใช่ <laughs> เฮ้ย
มาจ้ะ
ขนาดนั้นเลยอะ
มาจ้ะต้องเต้นกับเครื่องบินเท่านั้นจ้ะนี่เลิศ
เออ
ข้ามรั้วเลยเหรอ
ดูดิดูดิดูดิ
ทำโหลดเท่านั้น
โคตรปังอ่ะแล้วแบบไฟแสงสีก็คือเล่นสวยมาก
โอ้ความรันเวรันใจ
ใช่
แล้วมีความแบบแต่ละคนคือมีความเท่
อืม
มีความน่ารักอยู่ใน character ตัวเองอะ
เออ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 
รู้สึกว่าการแต่งหน้ารอบนี้ดูน้องโตขึ้นด้วย
โดนเลย
อืมอืมอืม
นะ เออ ส่วนคนอื่นก็คือโอ้โหละสายตาไม่ได้เลยจ้ะ
ก็คือ
จริง
สวยมาก
สวยทุกคนน่ะ
อืมสวยทุกคน
สวยทุกคน
สมกับ visual ทั้งวง
อืม
ย้ำอีกที สวย
สวยปัง
สวยปัง
ไม่รู้จะพูดคำไหนเออ
แต่ชอบอีกซีนนะ ซีนที่เต้นเนี่ย ที่เต้นบนเครื่องบินอะบนปีกเครื่องบินอะ
อืม
ปีกเครื่องบิน
โอ้โห ให้มันรู้ไปเลยว่าตัวแม่อย่างเราอ่ะจะมาเต้นบนพื้นดินไม่ได้
เต้นบนพื้นดินไม่ได้เออใช่ไหม
ต้องบนท้องฟ้า
ใช่
เออ
เท่านั้นเหรอ
ต้องบนท้องฟ้าเท่านั้น ต้องบนปีกเครื่องบินเท่านั้น
ใช่ ดูดิ
แล้วก็ยังไงกระโดดออกมาจากเครื่องบินเพื่อมายืนบนปีกแล้วก็เต้นไปเลยจ้ะ
กระโดดออกมาจาก เออ
ตัวแม่
ชมวิวไง
ตัวแม่ อันนี้คือตัวแม่
ที่สุดต้องแบบเดี๋ยวนี้บนดินไม่ได้แล้วต้องไปเล่นบนอากาศแล้วเดี๋ยวนี้
ใช่ ตัวแม่ตัวลูกควบหมดตอนนี้
อืม
เลิศมาสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กด
กด Subscribe
Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยนะ
หรือใครอยากจะมาเมาส์หรือว่าอยากให้เรา
อ่า
react เพลงอะไรเพิ่มเติมเนี่ย คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ
ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้โฮงานไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย